สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของผมนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่เป็นฝันร้ายของนักเดินทางทุกคน ใช่แล้วครับ เรื่องที่ทำให้หัวใจคุณเต้นรัว เหงื่อแตกพลั่กอยู่หน้าเคาน์เตอร์เช็คอินที่สนามบิน ค่าธรรมเนียมน้ำหนักกระเป๋าเกินไงครับ คุณคุณไหมครับ อุตส่าห์ชั่งน้ำหนักที่บ้านมาเป๊ะๆแล้วแท้ๆ แต่ทำไมพอมาถึงสนามบินมันเกินได้ยังไง ก็ไม่รู้ พอเห็นพนักงานภาคพื้นดินหยิบเครื่องรูดบัตรตัวร้ายนั่นขึ้นมา พร้อมกับแจ้งยอดค่าปรับที่แพงกว่าค่าตั๋วเครื่องบินของคุณซะอีก ความรู้สึกตอนนั้นมันเหมือนโดนประจานกลางที่สาธารณะชัดๆทริปเที่ยวในฝันของคุณในวินาทีนั้น ก็มีเมฆดำทะมึนเข้ามาบดบังทันที สมองคุณเริ่มหมุนติ้วๆ จะเปิดกระเป๋าเดินทางตรงนี้เลยดีไหม ต่อหน้าประชาชีนับร้อย แล้วหยิบของที่ระลึกที่ไม่อยากทิ้ง หรือรองเท้าคู่ใหม่ที่เพิ่งซื้อออกมา หรือจะกัดฟันยอมจ่าย ค่าโง่ก้อนนี้ไปซะ แต่ถ้าผมจะบอกคุณล่ะครับ ว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันมีทางแก้ ถ้าผมจะบอกว่ามันมีกฎที่ไม่ได้เขียนไว้เป็นลายลักษณ์อักษร เป็นเคล็ดลับที่รู้กันในวงในของพนักงานภาคพื้นดิน ที่จะช่วยให้คุณถึงแม้กระเป๋าจะน้ำหนักเกินมาสัก สามถึงห้า กิโลกรัม ก็ยังสามารถยิ้มหวานแล้วโบกมือลาค่าปรับได้ล่ะครับ ใช่แล้วครับ วันนี้ในฐานะอดีตพนักงานภาคพื้นดินคนหนึ่ง ผมจะมาเปิดโปงความลับที่เปิดเผยกันในวงการการบินนี้ ให้ทุกคนได้รู้กัน นี่ไม่ใช่วิธีนอกรีตหรือการหาช่องโหว่ของระบบนะครับ แต่มันคือสิทธิ์ที่ซ่อนอยู่ ที่คุณควรจะรู้ แต่สายการบินไม่เคยคิดจะบอกคุณตรงๆ ก่อนจะเริ่มกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของผม พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ในอนาคตผมจะมาเปิดโปงเบื้องหลังที่น่าสนใจ และเทคนิคดีๆในการเดินทางด้วยเครื่องบินในฐานะ คนวงในให้ฟังกันอีกเรื่อยๆครับ พร้อมกันหรือยังครับ รัดเข็มขัดนิรภัยให้แน่น เรากำลังจะ take off แล้ว คลิปนี้จะเป็นคัมภีร์ช่วยชีวิตที่คุณต้องดูก่อนไปต่างประเทศ รับรองว่าดูจบแล้ว คุณจะบอกลาอาการวิตกกังวลเรื่องน้ำหนักกระเป๋าเกินไปได้เลยตลอดกาล ก่อนจะไปถึงคำเฉลย เรามาคุยกันก่อนว่าทำไมไอ้เรื่องค่าปรับน้ำหนักเกินเนี่ย มันถึงได้จี้ใจดำเรานัก อย่างแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่าสำหรับสายการบินแล้ว ค่าธรรมเนียมน้ำหนักกระเป๋าเกิน ไม่ใช่แค่ค่าปรับธรรมดาๆแต่มันคือรายได้เสริมที่ทรงพลังมาก ในยุคที่สายการบิน low cost ครองตลาดแบบนี้ ตัวค่าตั๋วเครื่องบินเองอาจจะไม่ได้กำไรเท่าไหร่ แต่รายได้หลักๆที่ทำให้สายการบินอยู่รอด และทำกำไรมหาศาลก็มาจากค่าเลือกที่นั่ง ค่าอาหาร และพี่ใหญ่สุดอย่าง ค่าธรรมเนียมสัมภาระนี่แหละครับ การตั้งราคาค่าปรับน้ำหนักเกินเรียกได้ว่าเป็นศาสตร์แห่งจิตวิทยาชั้นสูง มันต้องแพงพอที่จะทำให้คุณรู้สึกเจ็บใจจนต้องคิดว่า รู้งี้ซื้อน้ำหนักเพิ่มมาตั้งแต่แรกก็ดี แต่ก็ต้องไม่แพงจนถึงขั้นที่คุณยอมแพ้แล้วหันไปใช้บริการขนส่งอื่นๆแทน ราคานี้มันต้องอยู่ตรงจุดกึ่งกลางที่น่าอึดอัดระหว่าง ความเสียดายกับความจำยอมของคุณพอดี อย่างที่สองคือ ความไม่เท่าเทียมของข้อมูล สังเกตไหมครับว่ากฎเรื่องสัมภาระโหลดใต้ท้องเครื่องเนี่ย สายการบินมักจะบอกคุณแค่สองอย่างคือจำกัดน้ำหนักกับจำกัดจำนวนชิ้น เช่น ผู้โดยสารชั้นประหยัดสามารถโหลดสัมภาระได้ หนึ่ง ใบน้ำหนักไม่เกิน ยี่สิบสาม กิโลกรัม กฎดูเหมือนจะง่ายและชัดเจนใช่ไหมครับ แต่ปีศาจซ่อนอยู่ในรายละเอียดครับคำว่า ต่อคนเนี่ยมันคำนวณยังไงกันแน่ ถ้าผมเดินทางกับแฟน สอง คนโควต้ารวมก็คือ สี่สิบ กิโลกรัมใช่ไหม แล้วถ้ากระเป๋าผมหนัก ยี่สิบแปด กิโลกรัม ส่วนของแฟนหนัก สิบแปด กิโลกรัม รวมกันก็ สี่สิบ กิโลกรัมพอดีแบบนี้ได้ไหม ผมเชื่อว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนเคยเจอสถานการณ์นี้ พอไปถึงหน้าเคาน์เตอร์ แล้วพนักงานบอกว่าไม่ได้ค่ะ ก็จะทำหน้างงเป็นไก่ตาแตก พนักงานจะบอกคุณว่า คุณผู้ชายคะ กฎของเราคือสัมภาระหนึ่งใบต้องหนักไม่เกิน ยี่สิบสาม กิโลกรัมนะคะ ใบนี้ของคุณ ยี่สิบแปด กิโลกรัม ถือว่าน้ำหนักเกินค่ะ ตอนนั้นแหละที่คุณถึงจะบางอ้อ ว่ากฎนี้มันมีบ่วงรัดหัวที่ชื่อว่า ต่อใบ อยู่นอกเหนือจากน้ำหนักรวม และสุดท้าย ซึ่งเป็นจุดที่สำคัญที่สุด คือการพลิกกลับของอำนาจนอนหน้าเคาน์เตอร์ ตอนอยู่บ้าน คุณคือเจ้าของกระเป๋า จะจัดจะยัดอะไรก็ได้ตามใจ แต่พอมาอยู่หน้าเคาน์เตอร์เช็คอิน คนที่กุมชะตาชีวิตกระเป๋า เดินทางของคุณคือพนักงานภาคพื้นดิน ไฟบินและสวิปทั้งหมดของคุณอยู่ในกำมือของพวกเขา ในสถานการณ์เฉพาะหน้านั้น คุณตกอยู่ในสถานะที่อ่อนแอว่า โดยทันทีทั้งแรงกดดันด้านเวลา สายตาคนรอบข้าง ความไม่แน่ใจในกฎระเบียบ ทำให้คุณยากที่จะโต้เถียง คนส่วนใหญ่ก็เลยได้ แต่ยอมก้มหน้าก้มตาจ่ายเงินไปเงียบๆ นี่แหละครับ คือกับดักที่สายการบินวางไว้อย่างแยบยล พวกเขาใช้กฎที่ดูเหมือนชัดเจน แต่มีช่องให้ตีความได้ ใช้ค่าปรับราคาแพง และใช้บรรยากาศ เฉพาะตัวของสนามบิน ทำให้คุณยอมควักกระเป๋าจ่ายเงินด้วยความเต็มใจ หรือกึ่งจำยอมนั่นเอง แต่เมื่อเรารู้ทันเกมนี้แล้ว เราก็สามารถเริ่มหาทางแก้ได้ และกุญแจสำคัญดอกนั้น ก็คือสิ่งที่เรียกว่าการรวมน้ำหนักกระเป๋า baggage pooling มันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆก็คือ หากมีผู้โดยสาร หลายคนอยู่ภายใต้รหัสการจอง พี เอ็น อาร์ เดียวกัน และมาเช็คอินพร้อมกัน โควต้าน้ำหนักสัมภาระฟรีของพวกเขาสามารถนำมารวมกันเพื่อคำนวณได้ ผมขอพูดอีกครั้งนะครับ สำคัญมาก ต้องมีรหัสการจองเดียวกัน ต้องมาเช็คอินพร้อมกัน กลับไปที่ตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ คุณกับแฟนเดินทางชั้นประหยัด สอง คน โควต้าคนละหนึ่งใบ ยี่ สิบสาม กิโลกรัม ตามหลักการรวมน้ำหนักกระเป๋าแล้ว โควต้ารวมของพวกคุณสองคนในรหัสการจองนี้ก็คือ สี่สิบหก กิโลกรัม สอง ใบ ทีนี้สมมติว่ากระเป๋าของคุณหนัก ยี่สิบแปด กิโลกรัม เกินมา ห้า กิโลกรัม และกระเป๋าของแฟนคุณหนัก สิบแปด กิโลกรัม น้อยกว่าโควต้า ห้า กิโลกรัม เมื่อคุณสองคนเดินไปที่เคาน์เตอร์พร้อมกัน ยื่นพาสปอร์ตให้แล้วบอกว่า มาด้วยกันครับค่ะ ในระบบภายในของสายการบินส่วนใหญ่ สิ่งที่พนักงานเห็นก็คือโควต้ารวมของกลุ่มคุณ ระบบจะคำนวณแบบนี้ โควต้ารวมของคุณ ยี่สิบสาม กก บวก ยี่สิบสาม กก เท่ากับ สี่สิบหก กก น้ำหนักกระเป๋ารวมของคุณ ยี่สิบแปด กก บวก สิบแปด กก เท่ากับ สี่สิบหก กก เห็นไหมครับ สี่สิบหก กก versus สี่สิบหก กก พะ คุณไม่ได้มีน้ำหนักเกินโควต้ารวมเลย ดังนั้นค่าปรับ ห้า กิโลกรัมนั้นก็สลายหายไปกับอากาศ ฟังดูเหมือนนิยายเลยใช่ไหมครับ แล้วทำไมเรื่องดีๆ แบบนี้สายการบินถึงไม่เคยป่าวประกาศให้เรารู้กันล่ะ เหตุผลมี สาม ข้อครับ หนึ่ง เพื่อประสิทธิภาพในการทำงาน การคำนวณแบบแยกกัน เป็นกฎที่ง่ายที่สุด ต้นทุนในการฝึกอบรมพนักงานต่ำที่สุด หนึ่ง คือ หนึ่ง สอง คือ สอง เกินคือเกิน ก็แค่ปรับเงินไป ถ้าจะให้รวมน้ำหนัก พนักงานต้องเสียเวลาเพิ่มในการตรวจสอบรหัสการจอง และบวกลบเลข ซึ่งในช่วงเวลาเร่งด่วน มันจะทำให้การบริการช้าลง สอง เพื่อความปลอดภัยของพนักงาน การขนย้ายสัมภาระมีกฎความปลอดภัยในการทำงานที่เข้มงวด กฎหมายแรงงานในหลายประเทศระบุเพดานน้ำหนักสูงสุดของสัมภาระต่อหนึ่งใบไว้อย่างชัดเจน ซึ่งมักจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง กิโลกรัม เพื่อป้องกันไม่ให้พนักงานยกของได้รับบาดเจ็บ ถ้าสายการบินประกาศสนับสนุนให้ทุกคนรวมน้ำหนักกระเป๋ากัน อาจจะเกิดกรณีสุดโต่ง เช่น สองคนโควต้ารวม สี่สิบหก กิโลกรัม แต่เอามายัดใส่กระเป๋าใบยักษ์ใบเดียวจนหนัก สี่สิบหก กิโลกรัม ซึ่งมันเป็นความเสี่ยงอย่างมหาศาลต่อพนักงานยกกระเป๋าทุกคน ดังนั้น เส้นตายเรื่องน้ำหนักต่อใบห้ามเกินเด็ดขาด นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงแม้น้ำหนักรวมของคุณจะไม่เกิน แต่ถ้ามีใบใดใบหนึ่งหนักเกิน สามสิบสอง กิโลกรัม อันนี้ไม่มีการต่อรองใดๆทั้งสิ้น ต้องเอาของออกสถานเดียว สาม และเป็นเหตุผลที่จริงที่สุด ก็เพื่อทำเงินนะสิครับ อย่างที่เราพูดไปตอนต้น ค่าปรับน้ำหนักเกิน คือรายได้ก้อนโต ถ้าทุกคนรู้เคล็ดลับนี้ และรู้จักใช้สิทธิ์รวมน้ำหนักกระเป๋า รายได้ส่วนนี้ของสายการบินก็คงจะหดหายไปเยอะใช่ไหมล่ะครับ ดังนั้นพวกเขาจึงเลือกใช้กลยุทธ์แบบคลุมเครือ คือในนโยบายอาจจะทำได้ แต่ในทางปฏิบัติจะไม่บอกลูกค้าก่อน มันเลยกลายเป็นเกมข้อมูลที่ว่า คนที่รู้ก็รอดไป คนที่ไม่รู้ก็จ่ายเงินมาซะดีๆ เคล็ดลับนี้ก็เหมือนชานชาลาที่เก้าทีสิพอยในแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นแหละครับ มันมีอยู่จริง แต่คุณต้องรู้ว่ากำแพงไหนที่วิ่งทะลุเข้าไปได้ และต้องกล้าที่จะวิ่งเข้าไป ถึงจะเข้าสู่โลกเวทมนต์ที่ไม่ต้องเสียค่าปรับได้ เอาล่ะครับ เมื่อทฤษฎีเราเป๊ะแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงช่วงที่ตื่นเต้นที่สุด คลาสสอนภาคปฏิบัติ ลองจินตนาการว่าคุณกับแฟน ครอบครัว ครัว หรือเพื่อนที่สำคัญคือต้องอยู่ในรหัสการจองเดียวกัน ลากกระเป๋าใบใหญ่กับใบเล็กมาที่เคาน์เตอร์ คุณรู้ตัว ใบใหญ่น่าจะเกินมาสัก สองถึงสาม กิโลกรัม ในตอนนี้ทัศนคติ วิธีการพูด และท่าทีของคุณจะเป็นตัวตัดสินว่ากระเป๋าเงินของคุณจะแฟบลง หรือจะอยู่รอดปลอดภัย Step หนึ่ง รวมพลัง สร้างทีมเวิร์ก ถ้าคุณเอากระเป๋าของคุณวางบนสายพานก่อนคนเดียว ในระบบธุรกรรมนี้จะถูกบันทึกว่าเป็นของคุณคนเดียวทันที กระบวนการทำงานของพนักงานได้เริ่มขึ้นแล้ว และหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็จะเด้งเตือนว่า น้ำหนักเกินสำหรับหนึ่งคนทีนี้ถ้าคุณจะเรียกเพื่อนมาช่วย มันก็สายไปแล้ว เพราะเท่ากับคุณกำลังขอให้พนักงาน ยกเลิกสิ่งที่ทำไป แล้วเริ่มกระบวนการใหม่ที่ยุ่งยากกว่าเดิมด้อนนิสัยคน เรามักจะขี้เกียจอยู่แล้ว คุณว่าเขาจะอยากช่วยคุณแค่ไหนกัน วิธีที่ถูกต้องคือ สวัสดีครับค่ะ เราสองคนมาด้วยกันครับค่ะ รบกวนช่วยเช็คอินให้หน่อย ได้ยิน keyword ไหมครับ ด้วยกัน ตั้งแต่แรก คุณต้องส่งสัญญาณที่ชัดเจนให้พนักงานรู้ว่า เราคือหน่วยเดียวกัน เป็นกลุ่มเดียวกัน ยื่นพาสปอร์ตสองเล่มหรือมากกว่า ให้พร้อมกันท่าทีแบบนี้เป็นการส่งสัญญาณที่ทรงพลังมาก เมื่อคุณพูดว่าเรามาด้วยกัน พนักงานที่มีประสบการณ์จะสับสวิตระบบในหัวเป็นโหมดหมู่คณะทันที Step สอง ศิลปะแห่งการวางกระเป๋า เมื่อคุณเป็นฝ่ายเอากระเป๋าของทุกคนวางบนเครื่องชั่ง พร้อมกันในครั้งเดียว คุณกำลังใช้การกระทำบอกพนักงานว่าได้โปรดมองกระเป๋าเหล่านี้เป็นภาพรวมเดียวกัน พนักงานจะเห็นน้ำหนักรวมบนหน้าจอ เช่น สี่สิบหก กิโลกรัม แล้วมองไปที่ระบบ ซึ่งโควต้ารวมของคุณคือ สี่สิบหก กิโลกรัม ในกรณีส่วนใหญ่ ตราบใดที่ไม่มีกระเป๋าใบไหนหนักเกินเส้นตาย สามสิบสอง กิโลกรัม เขาก็จะติดแท็กกระเป๋าทั้งสองใบให้คุณอย่างราบรื่น แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต่อจากนั้นเขาอาจจะไม่ถามคุณสักคำด้วยซ้ำ เพราะในกระบวนการทำงานของเขา นี่คือขั้นตอนที่ถูกต้องและปกติทุกอย่าง คุณไม่ได้สร้างปัญหาให้เขา เขาก็ไม่สร้างปัญหาให้คุณ Step สาม กลยุทธ์และวาทศิลป์รับมือ เมื่อถูกทัก ในกรณีที่พนักงานทักขึ้นมา ตอนนี้แหละครับ ห้ามลนเด็ดขาด จำไว้ว่าคุณไม่ได้กำลังร้องขอความเห็นใจ คุณกำลังชี้แจงข้อเท็จจริง บทพูดทองคำ อ้าวเหรอครับคะ แต่ว่าน้ำหนักรวมของเราสองคนไม่เกินโควต้านะครับ คะ โควต้าของเรารวมกันได้ สี่สิบหก กิโลกรัม สองใบนี้รวมกันก็พอดี สี่สิบหก กิโลเลย รบกวนช่วยจัดการแบบรวมน้ำหนักให้หน่อยได้ไหมครับคะ ขอบคุณครับค่ะ บทพูดนี้มีองค์ประกอบทองคำ สาม อย่าง แสดงความนิ่ง ไม่ร้อนรน คุณไม่ได้กำลังหาเรื่อง คุณรู้กฎ ชิงพูดคอนเซปต์หลัก น้ำหนักรวม และรวมน้ำหนักเมื่อคุณพูดคำศัพท์เฉพาะทางพวกนี้ออกมา พนักงานจะรู้ทันทีว่าคุณไม่ใช่หมูในอวย แต่เป็นนักเดินทางที่รู้เรื่อง เขาจะรู้ว่าถ้าปฏิเสธคุณ คุณมีเหตุผลเต็มที่ที่จะขอพบหัวหน้าของเขา ซึ่งตามกฎภายในของสายการบินส่วนใหญ่ ต่อให้หัวหน้ามาก็ต้องอนุมัติอยู่ดี เพื่อตัดความยุ่งยาก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เขาจะทำให้คุณเลย สุภาพและให้เกียรติ รบกวนหน่อยนะครับคะ ขอบคุณครับค่ะ จำไว้ว่าพนักงานต้องเจอลูกค้า วันละเป็นร้อยเป็นพันคน เขาก็เครียดเป็น ถ้าคุณพูดจะดี เขาก็อารมณ์ดี เรื่องก็จะง่ายขึ้น สรุป สาม ขั้นตอนทองคำของเคล็ดลับรวมน้ำหนัก รวมโพล ทุกคนในรหัสการจองเดียวกัน เดินไปที่เคาน์เตอร์พร้อมกัน ยื่นพาสปอร์ตพร้อมกัน เน้นว่ามาด้วยกัน รวมกระเป๋า เอากระเป๋าทุกใบ วางบนเครื่องชั่งพร้อมกันในครั้งเดียว อัปเกรดวาทศิลป์หากถูกทัก ให้ใช้เหตุผลอย่างสุภาพและใจเย็น อ้างอิงคอนเซปต์ น้ำหนักรวม แค่ทำตาม สาม ขั้นตอนนี้ ผมรับประกันว่าโอกาสสำเร็จของคุณมีมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แน่นอน แล้วอีก สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือล่ะ คืออะไร เราจะคุยกันต่อจากนี้ครับ เรียนรู้ท่าไม้ตายพื้นฐานไปแล้ว เราต้องเข้าใจเคล็ดวิชาขั้นสูงด้วย ถึงจะเป็นเซียนกระเป๋าตัวจริงแบบสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อี เคล็ดลับนี้ใช้ได้กับผู้โดยสารในรหัสการจองเดียวกันเท่านั้น ดังนั้น ถ้าคุณกับเพื่อนจองเต่าแยกกัน ถึงแม้จะบินไฟเดียวกัน ตามทฤษฎีแล้วจะรวมน้ำหนักไม่ได้ครับ วิธีแก้ เดี๋ยวนี้เว็บไซต์สายการบินส่วนใหญ่จะมีฟังก์ชัน จัดการการจอง Manage My Booking ถ้าจองเต่าแยกกัน ลองโทรหาคอลเซ็นเตอร์ก่อนวันเดินทาง สอบถามว่าสามารถเชื่อม Booking Link Booking ของพวกคุณเข้าด้วยกันได้ไหม ถึงแม้มันอาจจะไม่เท่ากับการรวมเป็น พี เอ็น อาร์ เดียวกัน แต่อย่างน้อยในระบบจะมีการบันทึกไว้ว่าพวกคุณเดินทางด้วยกัน ซึ่งจะเพิ่มโอกาสในการขอรวมน้ำหนักหน้าเคาน์เตอร์ได้ครับ วิธีที่ดีที่สุดก็คือตอนจองตั๋วให้คนเดียวเป็นคนจองแล้ว ใส่ชื่อผู้ร่วมเดินทางทั้งหมดใน booking เดียวกันไปเลย สอง ความแตกต่างของแต่ละสายการบิน ถึงแม้การรวมน้ำหนักจะเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของวงการ แต่ก็ต้องยอมรับว่าความเข้มงวดของแต่ละสายการบิน และพนักงานภาคพื้นดินในแต่ละสนามบินนั้น แตกต่างกัน สายการบินบริการเต็มรูปแบบ Full Service อย่างการบินไทย บางกอกแอร์เวย์ส หรือสายการบินต่างชาติใหญ่ ๆ มักจะยอมรับการรวมน้ำหนักได้ง่ายที่สุด ค่าตั๋วของพวกเขารวมบริการต่างๆ ไว้ค่อนข้างเยอะ และพนักงานก็มีอำนาจในการตัดสินใจมากกว่า ทำให้จัดการได้ราบรื่นมาก สายการบินราคาประหยัด low cost เช่น ไทยแอร์เอเชีย นกแอร์ ไทยไลออนแอร์ อันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษ โมเดลธุรกิจของสายการบินพวกนี้ คือการแยกทุกอย่างขาย และโควต้าน้ำหนักกระเป๋าคือหนึ่งในแหล่งรายได้ที่สำคัญที่สุดของพวกเขา ดังนั้น พนักงานจะถูกกำชับมาอย่างเข้มงวดให้คิดเงินตามน้ำหนักต่อใบเท่านั้น หากคุณบินกับสายการบิน low cost ผมแนะนำอย่างยิ่งให้ซื้อน้ำหนักกระเป๋าเพิ่มทางออนไลน์ล่วงหน้า ราคาที่ซื้อออนไลน์ล่วงหน้า จะถูกกว่าค่าปรับที่สนามบินถึง สามถึงห้า เท่า หรืออาจจะถูกกว่านั้นอีก อย่าไปเสี่ยงวัดดวงหน้าเคาน์เตอร์เด็ดขาด เพราะโอกาสแพ้ของคุณสูงมากครับ สาม ย้ำอีกครั้ง รวมโควต้าน้ำหนัก ไม่ใช่จำนวนชิ้นและไม่ใช่เพดานน้ำหนักต่อใบ ถ้าโควต้าของคุณคือ สอง คนคนละ ยี่สิบสาม กก สอง ใบ คุณจะเอากระเป๋าใบเดียวน้ำหนัก สี่สิบหก กก มาไม่ได้เด็ดขาด และถ้าสายการบินกำหนดว่าสัมภาระ หนึ่ง ใบห้ามหนักเกิน สามสิบสอง กิโลกรัม ต่อให้กระเป๋า คุณจะหนักแค่ สามสิบสองจุดหนึ่ง กิโลกรัม พนักงานก็ไม่มีวันยอมให้คุณผ่านเด็ดขาดครับ นี่ไม่ใช่เรื่องเงิน แต่เป็นเรื่องความปลอดภัยและกฎหมายแรงงาน ดังนั้นตอนจัดกระเป๋าที่บ้าน ต้องเช็คให้ดีว่าไม่มีกระเป๋าใบไหนหนักเกิน สามสิบสอง กิโลกรัม สื่ออภิสิทธิ์ของสมาชิกบัตรและชั้นโดยสารระดับสูง ถ้าคุณเป็นสมาชิกสะสมไมล์ระดับบัตรทอง บัตรเงิน หรือเดินทางในชั้นธุรกิจหรือชั้นหนึ่ง ขอแสดงความยินดีด้วยครับ คุณมีป้ายทองคล้องคออยู่แล้ว สมาชิกระดับสูง และผู้โดยสารชั้นพรีเมียมมักจะได้รับโควต้าน้ำหนักฟรีเพิ่มเติม และที่สำคัญกว่านั้นคือ พนักงานจะดูแลลูกค้ากลุ่มนี้อย่างดีเป็นพิเศษ และมีอำนาจในการอะลุ่มอล่วยให้มากกว่า อย่าว่าแต่น้ำหนักเกิน ห้า กิโลเลยครับ บางทีคุณมาคนเดียวแล้วเกินไปนิดหน่อย เขาก็อาจจะทำเป็นมองไม่เห็นแล้วปล่อยผ่านไปเลยก็ได้ ดังนั้นตอนยื่นพาสปอร์ต อย่าลืมยื่นบัตรสมาชิกของคุณไปด้วย เป็นการประกาศแบบเงียบๆว่า ฉันเป็นลูกค้าคนสำคัญของคุณนะ แต่เรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้เสมอ ถ้าวันนี้คุณโชคไม่ดีจริงๆ ไปเจอพนักงานที่เนียบสุดๆ ไม่ยอมต้องรงให้เลย หรือกฎของสายการบินมันแข็งทื่อจริงๆ จะทำยังไงดี ต้องยอมจ่ายเงินจริงๆ เหรอ ใจเย็นๆ ครับ เรายังมี Plan B หัวใจของ Plan B ก็คือวิชาสับเปลี่ยนเคลื่อนย้าย โดยใช้ประโยชน์จากสัมภาระติดตัวของคุณให้เต็มที่ หนึ่ง ประเมินสถานการณ์ทันที แล้วย้ายของที่มีความหนาแน่นสูง เมื่อพนักงานแจ้งว่าน้ำหนักเกิน ให้คุณสแกนสิ่งของในกระเป๋าเดินทาง ในหัวอย่างรวดเร็ว อะไรบ้างที่เล็กแต่หนัก คำตอบส่วนใหญ่ก็คือ หนังสือ นิตยสาร power bank อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างโน้ตบุ๊ก เสื้อผ้าหนาๆ อย่างกางเกงยีนส์หรือแจ็คเก็ต ของเหลวต่างๆ อย่างเครื่องสำอางหรือสกินแคร์ อย่าลังเลครับ เปิดกระเป๋าแล้วย้าย ตัวถ่วงน้ำหนัก เหล่านี้ออกมาใส่ในกระเป๋าสะพาย กระเป๋าถือ หรือแม้กระทั่งใส่บนตัวคุณเลย ผมรู้ว่าการรื้อกระเป๋าต่อหน้าคนเยอะๆ มันน่าอาย แต่เชื่อผมเถอะอะครับ การประหยัดเงินค่าปรับหลายร้อยหรือเป็นพันบาท มันคุ้มค่ากว่าการรักษาหน้าไว้เยอะ Pro tip เพื่อรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ ผมแนะนำให้ทุกคนพก ถุงผ้าพับได้ ติดตัวไปด้วยเสมอครับ เห็นไหมครับ แบบนี้เลย ปกติมันไม่กินที่ แต่ในยามคับขัน มันจะกลายเป็นฮีโร่ช่วย ชีวิตคุณได้เลย เอาของที่น้ำหนักเกินใส่เข้าไป มันก็จะกลายสภาพเป็น ของใช้ส่วนตัวเพิ่มเติม personal item ซึ่งสายการบินส่วนใหญ่อนุญาตครับ R ท่าไม้ตายสุดท้าย บริการส่งของหรือตู้ล็อกเกอร์ ที่สนามบิน ถ้าของมันเยอะจริงๆ จนยัดใส่กระเป๋าถือขึ้นเครื่องไม่ไหวแล้วทำยังไง หากคุณมีเวลาเหลือเฟือ ลองใช้บริการส่งไปรษณีย์หรือเคาน์เตอร์ขนส่งด่วนที่สนามบินดูครับ ส่งของที่ไม่รีบใช้ หรือของฝากกลับบ้านไปเลย ค่าส่งโดยทั่วไป จะถูกกว่าค่าปรับของสายการบินเยอะมาก หรือถ้าเป็นการเดินทางระยะสั้นๆ อาจจะลองเอาเสื้อผ้าหนาๆ ที่ไม่แพงมากไปฝากไว้ที่ตู้ล็อกเกอร์ของสนามบิน แล้วค่อยกลับมาเอาตอนขากลับก็ได้ครับ นี่เป็นทางเลือกสุดท้ายจริงๆ แต่จำไว้ว่าเป้าหมายของเรามีเพียงหนึ่งเดียว คือหลีกเลี่ยงการจ่ายค่าปรับที่ไม่สมเหตุสมผลนั้นให้ได้ เอาล่ะครับทุกคน วันนี้เราคุยกันตั้งแต่กับดักทางจิตวิทยาของค่าปรับน้ำหนักเกิน ไปจนถึงเคล็ดลับการ รวมน้ำหนักกระเป๋าวาทศิลป์ภาคปฏิบัติ และแผนสำรองฉุกเฉิน Plan B เรามาทบทวนประเด็นสำคัญของวันนี้กันสั้นๆ นะครับ ปรับทัศนคติค่าปรับน้ำหนักเกิน คือกลยุทธ์ของสายการบิน ส่วนการรวมน้ำหนักกระเป๋า คือสิทธิ์ที่ซ่อนอยู่ ซึ่งเราผู้โดยสารพึงมี กลยุทธ์หลัก เดินทางพร้อมกับเพื่อนใน booking เดียวกัน เช็คอินพร้อมกัน เอากระเป๋าทุกใบวางบนเครื่องชั่งพร้อมกัน เพื่อสร้างบรรยากาศว่าเราคือทีมเดียวกัน สื่อสารอย่างชาญฉลาด หากถูกทัก ให้สุภาพ และใจเย็นอ้างอิงคอนเซปต์ น้ำหนักรวม และขอรวมน้ำหนัก เพื่อให้เขารู้ว่าคุณรู้กฎ ระวังเส้นตาย เคล็ดลับนี้มักใช้ได้ดีกับสายการบิน Full Service ส่วน Low Cost ต้องระวัง และเพดานน้ำหนักต่อใบ เช่น สามสิบสอง กก คือกฎเหล็กที่ห้ามล้ำเส้นเด็ดขาด เตรียมแผนสำรอง พกถุงผ้าพับได้ติดตัวไว้เสมอ ใช้เทคนิคย้ายของหนักมาไว้กับสัมภาระติดตัว ผมอยากจะบอกทุกคนว่า การที่ผมมาแชร์เทคนิคเหล่านี้ ไม่ใช่เพื่อสอนให้ทุกคนไปเอาเปรียบสายการบินนะครับ แต่เพื่อทวงคืน สิทธิ์ในการรับรู้ข้อมูล และสิทธิ์ในการเลือก ที่เราในฐานะผู้บริโภคควรจะมีการเดินทางควรจะเป็นเรื่องที่เต็มไปด้วยความสุข และความตื่นเต้น ไม่ควรจะถูกทำลายบรรยากาศตั้งแต่แรกด้วยกฎที่คลุมเครือ และการเสียเงิน โดยไม่จำเป็น ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เมื่อคุณไปยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์เช็คอินอีกครั้ง ผมหวังว่าคุณจะไม่ใช่ลูกแกะที่ทำอะไรไม่ถูก และรอให้เขาเชือดอีกต่อไป แต่จะเป็นนักเดินทางที่ฉลาด มั่นใจ เข้าใจกฎ และรู้วิธีที่จะรักษาผลประโยชน์สูงสุดของตัวเอง คุณเคยมีประสบการณ์เจ็บปวด หรือสนุกนุกเกี่ยวกับน้ำหนักกระเป๋าเกินไหมครับ เคยใช้เทคนิค รวมน้ำหนักกระเป๋า แล้วสำเร็จไหม หรือคุณมีเคล็ดลับส่วนตัว ในการจัดกระเป๋าหรือลดน้ำหนักกระเป๋ายังไงบ้าง คอมเมนต์เล่าเรื่องราวของคุณไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ มาทำให้ที่นี่เป็นชุมชนของนักเดินทางที่ช่วยเหลือกัน แลกเปลี่ยนข้อมูลกัน เพื่อให้การเดินทางของทุกคนราบรื่นยิ่งขึ้น แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ